ภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นจะให้เธอมีดีนะเออ เพราะรักและห่วงใยภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นได้ให้ไปมีเต็มหัวใจ รับไว้ดูแลกันและกัน
ก็จะสายก็จะสบายไม่สับไม่สน
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
ใครไม่ป่วยอินเทรนด์วันนี้เราทั้งสองคนจะพาคุณผู้ชมไปอินเทรนด์เรื่องของสมุนไพรญี่ปุ่น
ทั้ง 14 ชนิดนะครับคุณนกครับผมแต่ว่าเวลาทานไปแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เลือดลมของเราเนี่ยไหลเวียนดีครับคนที่มีปัญหาเรื่องของมือเท้าชาไมเกรนนอนไม่หลับเนี่ยต้องชมเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ระบบหัวใจและหลอดเลือด
ครับ
เป็นระบบที่สำคัญที่สุดของร่างกายของเรา
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นได้นั่นก็คือระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดของเราจะต้องดีขึ้นด้วย
ครับ
ญี่ปุ่นเองเนี่ยค่ะตอนนี้เขามีนวัตกรรมใหม่นะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นการนำสมุนไพรทั้งหมด 14 ชนิด
ครับ
มาผ่านกระบวนการหมักนะคะ ตัวนี้จะใช้คำว่าสูตรตำรับ
สูตรตำรับเป็นยังไง
คือมีการพัฒนาดีที่สุดแล้วว่ามีการส่วนผสมระดับไหนที่
อ๋อ
ค่ะ
จะได้ตัวยาที่ดีที่สุดรวมถึงว่ามีประสิทธิภาพในการดูแลฟื้นฟูร่างกายให้ดีที่สุด
ครับ
และวันนี้เรื่องทั้งสองเรื่องนี้แหละค่ะที่รอคุณผู้ชมให้ติดตามชมอยู่นะคะ
ครับผมพักสักครู่นะครับแล้วกลับมาชมกัน
ค่ะ
ดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
thearokaya ช็อปศูนย์จำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพ ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่ ซีออยคุณประโยชน์จากน้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น 4 ชนิด
โยเมชู เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากประเทศญี่ปุ่น
กลับเข้าสู่ช่วงใครไม่ป่วยอินเทรนนะครับช่วงนี้นะครับเราจะพูดถึงการแพทย์ตะวันออกครับการแพทย์ตะวันออกจะมองถึงเลือดลมเป็นสำคัญครับผมว่าเลือดลมเนี่ยถ้าเดินดีก็ไม่ป่วยครับผม
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราทั้งสองคนนะคะ
อืม
เลยนำวิธีเคล็ดลับในการบำรุงเลือด
ครับ อ่า
ทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นมานะคะ
ครับ
จากญี่ปุ่น
จากญี่ปุ่นนะ
มาฝากเลยไปดูกันว่าคนญี่ปุ่นเขามีเคล็ดลับอะไรในการบำรุงเลือดนะคะกับท่านนี้เลยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับผม
ขอต้อนรับเภสัชกรหญิงวัชรีวรรณศรีหาปัญญา ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการและผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค
สวัส
ะ
รับ
ดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณกิ๊กนะเภสัชกรกิ๊ก
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
นะครับ เรื่องของเลือดลมนะครับถ้าเป็นผมนะผมจะได้ยินเรื่องของจีนซะเยอะนะไปทางแพทย์จีนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ค่ะ
แพทย์จีนแพทย์ไทยก็ด้วยเหมือนกันนะญี่ปุ่นไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะ
ค่ะ อือหือ ใช่ใช่
แนะนำด้วยหน่อยได้ไหมว่าคนญี่ปุ่นเขามองเรื่องของเลือดลมเป็นยังไงบ้างครับ
ระบบหัวใจและหลอดเลือด
ครับ
เป็นระบบที่สำคัญที่สุดของร่างกายของเรา
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้
อืม
อืม
ร่างกายของเราดีขึ้นได้นั่นก็คือระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดของเราจะต้องดีขึ้นด้วย
อืม ครับ อืม
ค่ะ
เพราะว่าระบบหลอดเลือดของเราอะค่ะจะเป็นตัวนำพาพวกสารอาหาร
อืม ครับ
สารน้ำสารที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราดีขึ้น
อืม
ภูมิต้านทานโรคต่างๆเนี่ยค่ะกระจายไปสู่ร่างกายของเราได้มากขึ้นใช่ค่ะ
ก็อยู่ในเลือดนี่แหละใช่ไหมครับอืม
ค่ะแล้วคนญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ขนาดไหนคะ
เพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีประชากรอายุยืนที่สุดดังนั้นเขาจะมีเทคนิคแล้วก็มีวิธีการดูแล
ใช่
อืม
สุขภาพอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะเฉพาะของเขาเองนะคะ
ครับ
อืม
การที่เลือดลมไหลเวียนไม่ดีเนี่ยจะทำให้เป็นโรคอะไรหรืออาการอะไรบ้างอะครับ
เราดูตามสรีระของร่างกายเลยละกัน
ค่ะ
อืม
จะได้เป็นที่จดจำได้ง่าย
ครับ
ว่าอาการอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเราป่วยแล้วเราต้องรีบดูแลตัวเองมีอะไรบ้างละ
ค่ะดี
ครับ
กันนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นอาการแรกเราเริ่มที่ศีรษะของเราก่อนเลย
อืม
อืม
ก็คือคนที่มีอาการนอนไม่ค่อยหลับตื่นมาตอนเช้ารู้สึกไม่ค่อยสดชื่นอันนี้
ครับครับ อืม ครับ
ค่ะ
จะสังเกตได้ชัดเลยใช่ไหมคะเรายิ่งเราเป็นคนทำงานด้วย
ครับ อืม
ดังนั้นตื่นเช้ามาไม่สดชื่นเนี่ยวันนั้นทำงานได้ลำบากมากถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
อืมครับ
สิ่งต่อไปที่มองเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือเรื่องของสายตา
อือ
นะคะ
ครับ
หือ
จะมีอาการสายตาผ้ามัว
ครับ
นะคะแล้วก็อาการเหมือนกับสายตาฝ้าฟางมองอะไรไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ
ค่ะ อื
อ๋อ
หรือมองลงมานะคะก็เรื่องของระบบการย่อยอาหาร
ม ค่ะ
พวกนี้ค่ะจะมีอาการพวกท้องอืด
ครับ
ท้องเฟ้อรวม
อืม
อืม
ถึงว่าทำไมเราไม่ค่อยอยากจะทานอาหารทานอาหารเท่าไหร่ก็
ครับ
อืม
ไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะสิโอ้แต่
และสิ่งที่สำคัญต่อมานั่นก็คือเรื่องของระบบการขับถ่ายนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ทุกคนเรื่องขับถ่ายเป็นเรื่องสำคัญมาก
มาก
ครับ
นะคะถ้าระบบขับถ่ายไม่ดีร่างกายเราก็จะไม่ดีไปด้วย
อืม
ๆค่ะ
อืม
และสิ่งที่สังเกตได้ชัดที่สุดนั่นก็คือเรื่องของผิวพรรณค่ะ
ครับ
อื
อืม
ดังนั้นคนไหนที่มีผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งหรือว่ารู้สึกไม่ค่อยสดชื่นสังเกตได้เลยว่าถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ม ค่ะ
ครับ
ถ้าหน้าซีด
อืม
เกิดจากภาวะที่เลือดไม่ค่อยไหลเวียนไม่ค่อยดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
จะมีอาการภาวะผิวซีดเซียวจะมองได้ชัดเลย
อืม
อ๋อ
ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เรามองเห็นว่าคนนี้สุขภาพดีไม่ดีเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เรามองได้เลยว่า
อืม
หน้าเหมือนคนป่วยอ่ะ
อืมเราจะรู้ทันทีเลย
เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ
ทำไมโยนไปทางนั้นล่ะคะหน้าเหมือนคน
<laughs> เออหน้า
<laughs> วันนี้ดูแบบว่าหน้า
ค่ะ
เหมือนป่วยหน้าเหมือนป่วย
เหมือนป่วยนะเออแสดงว่า
ใช่ค่ะ
เออโอเค
วันนี้หน้าเหมือนป่วย
ค่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับตั้งแต่หัวจรดเท้า
ค่ะ
<laughs> อื
ค่ะ
นะครับว่าถ้าเลือดลมไม่ดีมันก็ไม่ดีไปหมดแล้วเนาะ
ม
ใช่ค่ะระบบต่างๆเราก็จะรวนไปหมดเลยค่ะ
นะครับ อืม
ค่ะอย่างนี้พอระบบต่างๆรวนแล้วเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆตามมาอีกไหมคะ
อืม
มีค่ะ
ค่ะ
อืม
อย่างเช่นเราพูดถึงเรื่องเสื่อมแล้วกันนะคะ
อือหือ
ครับ
โรคเสื่อมต่างๆ
อืม
เช่นถ้าสมมุติว่ามีอาการเสื่อมมากขึ้นหรือเลือดไปไหลเวียนบริเวณตาไม่ดี
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะก็คือเรื่องของสายตาจะพร่ามัว
ครับ อ๋อใช่
อืม
ถ้าเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงที่ตับไม่ค่อยดี
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใช้ในการกรองสารพิษถูกต้องไหมคะดังนั้นถ้าเลือดไหลเวียนบริเวณนี้ไม่ดีก็จะทำให้มีสารพิษสะสมในร่างกายมากขึ้น
อา ครับ ใช่
อืม
หรือถ้าไปสะสมที่ไตมากๆ
ค่ะ
ครับ
มีโรคเสื่อมที่ไตมากๆก็จะทำให้เกิดไตวาย
ไตวายเออ
นะคะ มีไตเรื้อรัง
ค่
ครับคนที่
พวกนี้นะคะ
ะ
เลือดไม่ดีแต่ลักษณะคือไตวายได้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ วันนี้เราจะโฟกัสกันว่าบอกญี่ปุ่นเขามีทางแก้นะ
อืม
คุณกิ๊กแนะนำหน่อยได้ไหมครับอืม
อย่างเช่นของญี่ปุ่นเองเนี่ยค่ะตอนนี้เขามีนวัตกรรมใหม่นะ
ครับ
ค่ะ
คะเป็นการนำสมุนไพรทั้งหมด 14 ชนิด
ครับ
มาผ่านกระบวนการหมักนะคะเราใช้วิธีการหมักเพราะว่า
อืม ครับ
หากเราเปลี่ยนไปใช้วิธีการต้มตุ๋นเนี่ยจะทำให้ตัวยาต่างๆนี้มันหายไป
ครับ อ๋
ค่ะ
นะคะอีกทั้งว่า
อครับ
สมุนไพร 14 ชนิดเนี่ยค่ะผ่านกระบวนการทางด้านวิศวกรรม
ครับ อืม
ซึ่งมีการควบคุมคุณภาพที่ดีมาก
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อให้ได้ตัวยาที่ดีที่สุดในการที่จะนำพาตัวยาตัวนี้ค่ะเข้าไปสู่เซลล์ที่เล็กที่สุดของร่างกายได้
อืมครับ ครับผม
อืม
คำว่าวิศวกรรมของทางญี่ปุ่นเขาคือหมายความว่ายังไงครับ
ด้วยนวัตกรรมของเขาเองเนี่ยค่ะ
ครับ
มันมีการสืบทอดตำรับนี้มานะคะก็คือประมาณ
ครับ
400 กว่าปีละ
โอ้โ
มี
ค่ะ
ฮ
การปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อให้
ครับ ครับ
อืม
เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันนี้
ครับ
ค่ะ
โดยที่วิธีการหมักของเขาเนี่ยค่ะสำคัญมากเพราะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการที่จะได้ซึ่งตัวยาที่ดีที่สุด
ครับ เป็นยังไงครับ
นั่นก็คือว่าจะมีการสกัด
ครับ
จากนั้นแล้วค่ะก็จะมีการหมักควบคู่กันไปด้วยจะมีการหมักต่อเนื่องนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
เพื่อให้ได้ตัวยาที่ดีที่สุดจากนั้นมาผ่านกระบวนการสกัดแต่ถ้าสมมติสกัดแล้วเนี่ยค่ะตัวยาไม่มีคุณภาพ
ครับ
อือ
หรือว่า
ครับ
ฮึ
ได้ขนาดตัวยาที่ไม่คงที่จะถูกนำไปสกัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ๋อไปเพิ่ม
อ๋
นะ
ตัวยา
ใช่
อ
ครับ
เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุดแล้วก็มีมาตรฐานมากที่สุด
ครับอื
ค่ะ
ค่ะอ๋อนี่เป็นกระบวนการที่บอกว่าเป็นวิศวกรรมอะไรประมาณนั้นเลย
ม ครับ อา มันมีตัว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
วัดไงแบบว่าสร้างตึกไงเขาต้องมีก่อนที่จะมอบตึกใช่ไหมก็ต้องตรวจวัดก่อน
เออๆอะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ตรวจสอบตรวจ
ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
สอบ
อันนี้คือตรวจวัดตัวเนื้อยาว่ามัน
ใช่ค่ะ
พอสมควรหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ไอ้ตัวเนื้อยาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เพราะว่าสมุนไพรทั้งหมด 14 ตัวเนี่ยเราแบ่งออกเป็น
ครับ
2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ช่วยในการบำรุงเลือดแล้วก็
ครับ
อืม
เพิ่มระบบการไหลเวียนเลือดของเราให้ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
เช่นอะไรบ้างก็จะมีโกฐขี้แมว
อืม โกขี้แมว
อื ม
มีดอกคำฝอย
ครับ
นะคะ มีขมิ้น
ครับ
นะคะมีสมุนไพรญี่ปุ่นนั่นก็คือ
ค่ะ
Leonori herba นะ
อ
Leonori Herba นะ
ื
ค่ะตัว
ครับ
ม
นี้เองนะคะก็จะเป็นตัวทำให้ปรับระบบไหลเวียนเลือดของเราดีขึ้น
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะ กลุ่มที่2นั่นก็คือกลุ่มที่ช่วยในการฟื้นฟูระบบต่างๆของร่างกายก็จะมีพวกโสม
ครับ
ค่ะ
ครับ
โสมนี่เป็นสมุนไพรพื้นฐานนะคะที่สำคัญมาก
อืม
เพราะว่าตัวนี้จะปรับสมดุลให้กับร่างกายได้ดีมาก
ครับ
ค่ะ
อืม
ตัวต่อไปก็คือฝางเฟิล
ฟางเฟิล
ฟางเฟิลโอ้ชื่อเก๋มากเนาะ
แล้วก็จะมีดอกการพูนะคะ
ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ครับ
อือ
ดอกการ
อืม
ฮึ
พูนี้จะช่วยทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นขึ้น
ครับ
มีสมุนไพร
อืม
อืม
ญี่ปุ่นอีกเช่นยูคอเมียคอเทค
ครับ
ค่ะ
คอเทคเนี่ยค่ะตัวนี้จะช่วยทำให้ระบบของกระดูกของเราดีขึ้น
โอเค
อ๋
ครับอื
นะคะ แล้วก็จะ
อ
ม
มีพวกลินเดล่านะคะลินเดล่าจะเป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่จะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ช่วยทำให้คลายประสาททำให้
ค่ะ
อืม
ประสาทของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น หลับสบายขึ้นนะคะ
ครับ
หลับลึกขึ้นทำให้
อือฮ
อืม
ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกสดชื่นมากขึ้น
ึ อื
ครับผม
นะคะ นี่ก็คือจะเป็นสมุนไพรทั้งหมด
ม
14ชนิดด้วยกัน
อืม
แต่ที่สำคัญของที่สุดของตัวนี้ก็คือว่าตัวนี้จะใช้คำว่าสูตรตำรับ
ค่ะ
สูตรตำรับเป็นยังไงครับ
คือมีการพัฒนาดีที่สุดแล้วว่ามีการส่วนผสมระดับไหนที่
อ๋อ
ค่ะ
จะได้ตัวยาที่ดีที่สุดรวมถึงว่ามีประสิทธิภาพในการดูแลฟื้นฟูร่างกายให้ดีที่สุด
ครับ อืม
อ๋
ค่ะ
อัตราส่วนที่ดีใช่ไหม
อ อือฮึ
ค่ะ แล้วไม่ใช่เฉพาะสมุนไพรอย่างเดียว 14
ค่ะ
ครับ
ชนิดนะคะ ที่จะทำให้ประสิทธิภาพของยาดีที่สุด นั่นก็คือเรื่องของสิ่งที่มาใช้ในการหมักด้วย
อืม
นะคะ ตัวนี้จะไม่ใช้แอลกอฮอล์แต่จะเป็นการใช้สาเหล้า
อืม ค่ะ
สาเหล้าจะเหมือนคล้ายๆกับสาโทอะค่ะ
อ
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นธรรมชาติ
า
อะฮะค่ะ
ถูกต้องไหมคะไปหมักกับพวกข้าวเหนียวที่ต้มสุกแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
รวมถึงข้าวบาเล่ด้วย ตรงนี้ค่ะจะกลายเป็นตัวที่ใช้ในการหมักสมุนไพรทั้งหมด 14 ชนิดด้วยกัน
อืม อืม
อื
ครับ
เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วย
ม ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอ๊ะเมื่อกี้ที่คุณกิ๊กบอกว่าเป็นตำรับสมุนไพรทั้งหมด14ชนิดเนี่ย
อืม
ค่ะ
แสดงว่ามันต้องมีมานานแล้วแน่ๆเลย
ใช่
อืม
มีมานานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็400 ปีแล้วค่ะ
400 ปีโอ้โหเป็นไงคุณ
400 ปี โห
ตั้งแต่อยุธยายังไม่เสียกรุง
น่าโอ้โหย้อนไปไกลมากเลย
ค่ะ
จริงยังไม่เสียกรุงเลย400ปีที่แล้วเนี่ย
เออ เออ ค่
ค่ะ
เออ
ะแล้วก็มีต่อเนื่องมาคือเขาคนญี่ปุ่นก็ใช้วิธีนี้แหละในการดูแลระบบเลือดในร่างกายการไหล
อืม
ใช่ค่ะ
เวียนของเลือด
ใช่ค่ะ
คนป่วยที่ทานเนี่ยสมมติว่าเป็นคนป่วยอายุสัก60-70แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันทานได้ไหมต้องถามก่อน
ทานได้ค่ะ
ทานได้นะทานเข้าไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าสมมติเป็นคนสูงอายุคนสูงอายุเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยค่ะมันก็จะเสื่อมไปตามสังขารอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อาครับผม
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดที่สุดนั่นก็คือร่างกายของเขาอะค่ะจะดีขึ้นด้วยยังไงบ้างนะคะ
อาด้วยยังไงบ้าง
อย่างเช่นถ้าเขาทานตอนก่อนอาหาร
ครับ
ค่ะ
นะคะสิ่งที่จะเจอเลยนั่นก็คือว่าจะทำให้เจริญอาหารมากขึ้น
อืม
อ
อา
ทานอาหารได้อร่อยขึ้น
ืม
ทานอร่อยขึ้น
นั่นคือความสุขของเรานะคะ
ค่ะ
อา
ค่ะ
ที่คนสูงอายุหรือว่าพ่อแม่เราที่ทานไปแล้ว
เออเห็นเขา
เออ
ทานข้าวอร่อยขึ้น
ทานได้เนาะ
ใช่แล้วเขาก็จะอร่อยขึ้นใช่ไหมเจริญอาหาร
ค่ะ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งของคนสูงอายุนั่นก็คือว่าเขาไม่ค่อยเดินค่ะดังนั้นไม่
อืม
อืม
เดินแล้วเกิดอะไรขึ้นภาวะท้องอืดท้องเฟ้อ
ค่ะ
ระบบการย่อยอาหารไม่ค่อยดีดังนั้นการที่ทานตัวนี้ไปแล้วเนี่ยค่ะสมุนไพรตัวนี้ไปแล้วจะทำให้ระบบการย่อยอาหารของเขาดีขึ้นด้วย
อ๋อ ครับ อืม
อื
ครับอืม
นะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะ
ม
ครับ
ถ้าเขาทานก่อนนอนเนี่ยค่ะก็จะทำให้เขาหลับสบายขึ้นไม่ตื่นมาตอนกลางคืนนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
บางคนเห็นพ่อแม่ตื่นมาเดินตอนกลางคืน
ลุกแล้วลุกอีกเลยนะ
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเขาก็จะหลับสบายขึ้น
<laughs> ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะตื่นเช้ามาเขาจะรู้สึกสดชื่นขึ้น
ครับ อืม
นะคะจะคุยกับเราได้มากขึ้น
อืม
คุยอ๋
ด้วยนะคะนั่น
ค่ะ
อ
คือสิ่งที่ภาคภูมิใจนะคะสำหรับลูกหลานที่เห็น
อา
เออ
ผู้สูงอายุค่ะหรือว่า
ครับ
ค่ะ
พ่อแม่ของเราเนี่ยค่ะมีสุขภาพที่ดีขึ้น
ครับ
ค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
นอกจากผู้สูงอายุแล้วใครที่สามารถทานได้อีกบ้างคะ
อืม
จริงๆตัวนี้นะคะด้วยสูตรตำรับแล้วด้วยรสชาติแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
รสชาติเขาจะมีรสชาติหอมแล้วก็หวาน
ครับ
อือหือ
นะคะที่สำคัญคือมีกลิ่นหอมมากเพราะว่าจะเป็นกลิ่นของสมุนไพร
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยไม่ว่าชายหรือหญิงก็สามารถที่จะทาน
อืม
อื
อ๋อครับ
ได้ นะคะแล้วคนที่มีอาการยังไงบ้างที่จะต้องทานนะคะ
ม ค่ะ
อาๆครับ
คนที่มีอาการอ่อนเพลียค่ะ
ครับ
อ่อนเพลียเพราะเราทำงานเยอะใช่
ค่ะ
ใช่
ไหมคะเราทำงานเยอะเราก็อยากจะรู้สึกสดชื่นในตอนเช้าๆดังนั้นการที่เราทานตัวนี้จะช่วยได้ดีมากนะคะหรือคนที่มีภาวะท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าระบบ
ครับ
ค่ะ
การย่อยอาหารไม่ค่อยดีนะคะ
อือหือ
ครับ
ต้องทานตัวนี้เลยค่ะถึงจะช่วยได้นะคะแต่ที่สำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะหรือตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ของผู้ชายด้วยใน
อืม ครับ
ค่ะ
เรื่องของผิวพรรณค่ะ
อ๋อก็ช่วย
อืม
ถ้าเลือดเราไหลเวียนดี
ได้เหรอคะ
อา
ขึ้นระบบต่างๆเราดีขึ้นผิวพรรณเราก็จะสดใสขึ้นนะ
อืม อืม อื
ใช่
คะแล้วก็อายุเราก็จะดูอ่อนกว่าวัยด้วย
ม ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นสมุนไพรหมักหลายๆ คนคงจินตนาการไปว่ารสต้องขมแน่ๆ หรือไม่ก็ทานยากใช่ไหมล่ะคะ ช่วงหน้านกกับหมอนัทจะมาพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้รู้กันค่ะ
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ไม่ป่วยยกมือขึ้น
thearokaya คลินิกเราจริงจังเรื่องการนวด
หนังสือใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ฉบับสมุนไพรห่างไกลโรค
ซีออยคุณประโยชน์จากน้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น 4 ชนิด
โยเมชู เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากประเทศญี่ปุ่น
เราจะต้องดื่มยังไงตอนไหนบ้างคะและปริมาณขนาดไหนคะ
เออ อืม
สมุนไพรตัวนี้นะคะจะมีแก้วของเขาเองนะคะ
ครับ อืมอ๋อมี
ค่ะ
แก้วที่บอกปริมาณเลย
แก้วด้วย
อือฮึ
ว่าต้องทานอย่างน้อย 20 ซีซี
อืม
หรือว่า 20 ml เนี่ยค่ะก็
ค่ะ
ครับ
จะให้ทานก่อนอาหารสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
ครับ
มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงก็จะทำให้เราทานอาหารได้ดีขึ้นรวมถึงระบบ
อือฮึ
อ๋อ
การย่อยอาหารของเราดีขึ้น
มันจะหิวด้วยผมว่านะ
อืม
อาใช่ไหมมันจะหิวข้าวมากขึ้น
ค่ะกระตุ้นการเจริญอาหารมากขึ้น
อืม
ค่ะ
ด้วยนะคะแต่แล้วแต่อาหารที่เราทานลงไปด้วยนะคะเดี๋ยวกระตุ้นการเจริญอาหารแล้วทำให้อ้วนหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ส่วนต่อไปนั่นก็คือถ้าสมมติเราทานตอนก่อนนอน
ครับผม อา อ๋อโอเค อืม
ค่ะ
นะคะเรามีวิธีการดูแลที่ไม่เหมือนกันในแต่ละคนนะคะ
อืม
อือ
ที่จะทานโย
เออๆ
ฮึ
เมชูอย่างเช่นเมื่อกี้เราพูดถึงก่อนอาหารอีกอันนึงนั่นก็คือเรื่องของการทานตอนก่อนนอนการที่เรา
ครับ
อืม
ทานก่อนนอนนะคะก็จะทำให้เราหลับสบายขึ้นเพราะตัว
อืม
ค่ะ
เราจะอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นจาก
ครับ
อืม
สมุนไพรค่ะจะช่วยเรา
ครับ
อืม
ได้แล้วตื่นเช้ามาเราก็จะสดชื่น
อืม
อ
นะคะ
อืมคือืหมายว่าการบำรุงเลือดมากไปไม่ได้ทำให้แบบโอ้โฮ
ม
alert กินเข้าไป alert นอนไม่หลับไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เป็นสูตรตำรับ ดังนั้นมันสามารถที่จะปรับสมดุลกับร่างกายปรับสภาพพื้นฐานของร่างกายขึ้นแล้วแต่บุคคลบุคคลแต่ละคนเนี่ยจะมีการรับรู้ถึงการใช้ตัวนี้ที่ไม่เหมือนกัน
อืม อ๋อ ครับอืม ครับ
นะคะเพราะว่าคนไหนที่มีอาการมากหน่อย
ค่ะ
ครับ
หรือว่าคนไหนที่มีอาการที่ผิดปกติไปในแต่ละส่วนเนี่ยค่ะ มันก็จะไปปรับสมดุล
ค่ะ
อืม
ของแต่ละส่วนให้ดีขึ้น
คือคนที่อ่อนเพลียอยู่เนี่ยกินเข้าไปก็มีกำลังแต่คนที่แข็งแรงอยู่แล้วไม่ใช่ว่ามันจะ
ค่ะ
alert จนทนไม่ได้ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะปรับแล้วแต่บุคคล
ให้มันสมดุล
ค่ะ
ค่ะ
กลางๆเคยทานไหมครับได้ทานยังอาทานแล้ว
ทานค่ะทานเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตอนทานเนี่ยคุณกิ๊ก
ความรู้สึกแรกก็คือกลิ่นก่อนค่ะ
อืม กินก่อนนะ
ค่ะเป็นยังไงคะ
กลิ่นของมันจะทำให้เรารู้สึก
อืม
เหมือนเราจะสุขภาพดีขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
อ๋อเหรอแค่ได้กลิ่น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อย่างเดียวอืม
พอเราทานไปแล้วเนี่ยค่ะ ความรู้สึกแรกนั่นก็คือจะมีอาการอาจจะร้อนๆบริเวณคอนิดนึง
อืม อา ช่วงที่ทานเข้าไป
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วพอสักพักหนึ่งจุดที่สังเกตได้ชัดก็คือว่า
ครับ ครับ
มันจะวิ่งไปทั่วร่างกายเลยค่ะจะมีอาการตัวอุ่นๆได้ทั่วร่างกาย
โอ้โฮ
อ๋อ
เลย
ครับ
เหรออันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็น
อืม
เป็นแบบอาการอะไร
คุณสมบัติพิเศษของตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ครับอืมคือ
แล้วรสชาติมันเป็นยังไงคะ
อืม
จะมีรสชาติหอมค่ะหอมแล้วก็หวานด้วยค่ะ
หอม อ๋อ หอมหอมหวานๆนิดนึง
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าไม่ได้หวานมาก
ครับ
ไม่ค่ะ สามารถทานได้ค่ะ
อ่า คุณกิ๊กขาโดยสรุปแล้วเครื่องดื่มสมุนไพรโยเมชูเนี่ยเหมาะกับใครบ้างคะ
อา
เรื่องนี้นะคะจะเกี่ยวกับคนที่เป็นหัวใจ
ค่ะเป็นโรคหัวใจ
โรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดนะคะรวมถึงคนที่เป็นภาวะความดัน
ครับ อืม
ค่ะ
หัวใจ
ครับ
เบาหวานนะคะแล้วก็ปัญหาสุขภาพ
ครับ
อื่นๆเช่น
ครับ
คนที่มีอาการนอนไม่ค่อยหลับ
ค่ะ
นะคะสายตาพร่ามัวนะคะแล้วก็คนที่เบื่ออาหาร
อืม ครับ
อ๋
ค่ะตัวนี้ก็จะช่วย
อืม
อ
ได้รวมถึงคนที่มีอาการปวดตึงบริเวณข้อไหล่หรือ
ค่ะ
อืม
ต้นคอบางครั้งคิดว่ามันเป็นออฟฟิศซินโดรมแต่จริงๆเกิดจากระบบการไหลเวียนเลือดของเราไม่ดี
นี้ อืม ครับ
ค่ะ
นะคะจากนั้นก็เรื่องของการระบบการย่อยอาหารมีอาการภาวะท้องอืด
อืม ครับ
อืม
ท้องเฟ้อนะคะเกิดจากเลือดไปเลี้ยงบริเวณของกระเพาะอาหารได้ไม่ดีนักนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วคนที่มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่าย
ครับ
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณของลำไส้ใหญ่ตรงนี้ไม่ค่อยดีนักนะคะ
ค่ะ
อืม
และจุดที่สังเกตได้ชัดเลยนะคะนั่นก็คือคนที่มีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า
ครับ อืม
เพราะเลือดไหลเวียนไม่ถึงปลายประสาทหรือ
อืม
ครับ
ว่าปลายมือปลายเท้าของเรานั่นเอง
อืม
ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวพรรณไม่ค่อยดีนะคะเกิดจากเลือดเนี่ยค่ะไปเลี้ยงเซลล์ที่เล็กที่สุดหรือว่าผิวหนังของเราไม่ดีทำให้เรามี
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
อาการภาวะซีดเสียวพวกนี้ได้นะคะดังนั้นแล้วสมุนไพรตัวนี้ค่ะสามารถจะช่วยทำให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นได้ด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม ดีขึ้นได้อืมนะ
ค่ะ แต่สำหรับช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณกิ๊กค่ะเภสัชกรวัชรีวรรณศรีหาปัญญามากๆเลยค่ะขอบคุณนะค
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณกิ๊กครับ
ะ
คุณทิติสรวิบูลย์เสกแขกรับเชิญของเราเป็นผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจากการสูบบุหรี่จัดมากและดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำถึงขั้นอาเจียนเป็นเลือดหมดสติต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยทีเดียวค่ะแต่สมุนไพรโยเมชูจะช่วยฟื้นฟูร่างกายคุณทิติสรได้มากน้อยแค่ไหนเราไปพูดคุยกันค่ะ
ตอนนี้เราสองคนมาอยู่กับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพมากๆเลยครับเพราะว่าพฤติกรรมมีปัญหาครับคุณโอ๊คครับ
ใช่แล้วค่ะหมอนะคะมีปัญหาเยอะจริงๆค่ะไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะคุณทิติสรวิบูลย์เสกค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
คุณทิติสรครับผมขออนุญาตเรียกพี่ตับได้ไหม
ได้ครับ
พี่ตับนะครับต้องถามที่มาที่ไปหน่อยนะครับว่าทำไมพี่ตับนะครับถึงมาทานตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ครับ
อืม
คือผมทำงานเกี่ยวกับวงการทีวีเหมือนกันแต่คือเป็นตัดต่อ
มาทีวี เนี่ยหลังกล้องเนี่ยหลังกล้อง
ค่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยนะ
อืมเบื้องหลังเบื้องหลัง
ประมาณนั้นนะครับ ก็คือเป็นคนที่นอนดึก
ครับ
ค่ะ
นอนไม่เป็นเวลา
ครับ
อืม
กินไม่เป็นเวลา ตอนเช้า
ตื่น
อืม
คนอื่นเขานอน
นอนอะตื่นนอนกี่
ค่ะ
เขาก็
โมงดีวะ
ตื่นนอนประมาณ11 โมง
ข้าวเช้าได้กินไหมคะ
เช้า
ข้าวเช้ากินประมาณบ่าย
เช้า
3หรือไม่ก็5 โมงเย็น
อ๋อนั่นมันตอนเย็นแล้วนะคะนั่น
อ๋อ อันนั้นเรียกข้าวเย็นเราเลย
17 น 17 17 น
ผมเรียกข้าวเย็นแล้วนะ โอ้โ
เย็นอ๋อ
ถ้าข้าวมื้อกลางคืนก็ประมาณสัก5
ห
ทุ่ม4 ทุ่ม5
ครับ
ทุ่ม
อ๋อ
ตื่นมา11 โมงเป้งตื่นขึ้นมานาฬิกาปลุก11
เออ
โมงตื่นขึ้นมานี่สดชื่นไหมฮะต้องถามก่อน
ไม่ครับอยากนอนต่อ
ไม่ อยากนอนต่อนะ
อยากนอนต่ออีกสัก 4-5 ชั่วโมง
ไม่อยากตื่น
โอเคแต่ต้องตื่นแล้วนอนอีกที
อ๋อ
6 โมง7 โมง
6 โมง7 โมงเช้าโหนี่คุณ
ข้ามวัน
พี่ตับนี่ทำงานเยอะมากนะของคนกลางวันเขาทำงาน8 ถึง 10ใช่ไหม
อืมอืม
อืม
อันนี้12เลย
แล้วทำงานแค่นี้ยังไม่พอนะ
นะครับ อ่า
ยังบอกว่าสูบบุหรี่
อ่ะมันก็มีบ้างอะไร
เออ
ดื่มเหล้าด้วย
อย่างนี้
ถามพฤติกรรมหน่อยพฤติกรรมสูบบุหรี่นี่
มีบ้าง
อืม
เยอะไหม
ค่อนข้างจะเยอะ
ค่อนข้างจะเยอะนี่ประมาณไหนครับ
อืมอืม
สอง
สอง มวน
ต่อโอ้
<laughs> สองซอง
สองซองต่อวัน
ซองนึงเดี๋ยวนี้ไม่รู้กี่มวนนะ
20
20มวน40มวนนะครับ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะโหนี่คือปก้ติเลยครับ
โอ
ตื่นมาก็ดูด
ตื่นมาก็สูบบุหรี่ทานเหล้ามีไหม
อ๋อ
ก็มีบ้าง
มีบ้างนะประมาณสักเหล้านี่วันละถ้าเป็นแก้ว
มีบ้าง
หลายอยู่ไม่เคยนับ
ไหลโอ้โหสูบบุหรี่กินทานเหล้านอนเช้า
อ๋อ
ทำงานเยอะนะมีวันหยุดไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีนะโอเคเป็นยังไงบ้างครับหลังจากใช้ชีวิตแบบนี้มา
ก็คือพอไปหนึ่งสักพักหนึ่งทำมาเป็น10 ปีอย่างเงี้ยครับก็คือ
ค่ะ
ครับ
พออยู่มาวันหนึ่งมันวูบไป
อืม
ก็เลยโดนหามไปส่งโรงพยาบาล
อืม อืม
โอ้โห
ตอนแรกคิดว่าตัวเองแข็งแรงไม่เป็นไรหรอกไอ้เรื่อง
อ่า
ค่ะ
ชิว
ใช่ยังหนุ่มอยู่ยัง
ค่ะ
ๆเออ
แน่นอยู่
ใช่
อืมอืม
ยังแน่นอยู่
พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ
ครับ
หมอบอกว่า
อืม
โหเป็นโรคนู้น
อ่า
มาแบบโอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้ทั้งแบบความดันคอเลสเตอรอล
อ๋อ ครับ
อะไรมาสารพัดสารเพ
เรียกว่าโรคคนแก่
อืม
ชา
ทั้งหลายนะ
ชาตามปลายประสาทโรคกระเพาะโรค
ครับ
ค่ะ
ลำไส้มาหมดครบเซต
อ่าครบเซตนะ
โหมาทีเดียวนี่คือหาหมอครั้งเดียวนี่จัดเต็มเลยนะ
ครับผม
เอาทุกอย่างเลย
อืม
เดี๋ยวโรคเหล่านี้มีผลกับชีวิตยังไงบ้าง
มีครั้งหนึ่งมันก็แบบอาเจียนเป็นเลือด
โอ้โห
หมอก็ส่อง
ครับ
เอากล้องส่องเข้าไปดูให้
กล้องส่องนะ
ค่ะ
ดูลำไส้ตัวเอง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเลือดออกเขาก็มามีอะไรเข็มมาจิ้มอะไรอย่างเงี้ยจนแบบ
อ๋อ
หายไป
ครับอืมครับ
อืม ไอ้เงินที่ทำงานมาก็หายไปกับตรงนั้น
ค่ะ
หายไปตรงนั้น
หาหมอหมดเรามีวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมวิถีชีวิตเปลี่ยนไหมหรือว่ากินอาหารดูแลมากขึ้นไหม
เออ เออ
ก็คือ
ปรับยังไง
งานมันบังคับว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยแบบ ไปคุยกับเพื่อนดูว่าเออถ้ามันมีอะไรที่จะมาช่วยเราได้ไหม
อืม
อืม
ก็เลยมาเจอตัวไอ้ตัวเนี้ยแหละ
ครับ โยเม
ค่ะ
โยเมชูตัว
ชูเนี่ย
อ๋
เนี้ยแหละครับ
ครับ
ที่ทำให้แบบพอกินแล้วประมาณ2
อ
อาทิตย์
ครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้แบบรู้สึกว่าร่างกายเราไม่ค่อยชาตามมือตามเท้าแล้ว
เออ
อ
นะ
ครับ
เออืนอนหลับ
ม
อืม
ง่ายขึ้น
ค่ะ
ครับอ๋อแต่ก่อนนี่นอนหลับยาก
อืม ก็คือหลับแล้วก็ตื่นอะ
อ๋อเขาเรียกหลับลอยๆฉี่บ่อย
ค่ะ
หลับต่อ
ไหมฮะอย่างงี้
อืมไม่ค่อยฉี่แต่มันนอนไม่หลับ
อ๋อไม่หลับใช่ไหม
กิ้งไปกิ้งมาแล้วก็พอตื่นมาแล้วก็ทำให้แบบปวด
อ๋อฮะ
อื
หัว
ค่ะ
ม
แต่พอทานแล้วมันก็
อืม
อืม
ทำให้แบบเออตื่นมาแล้วเราไม่ค่อยเบลอละ
อ
อ๋อครับผม
ื
ยังสามารถเอ้ยคิดงานต่อได้อะไรได้
ม
ครับ
ค่ะ
อืม
มือเท้าชา โรคอาหารไม่ย่อยเนี่ยนะครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็ดีขึ้น
คำว่ามือชานี่มันจะเป็นรู้สึกเป็นยังไงครับ
สมมตินั่งอย่างเงี้ยมัน
ครับ
จะเมื่อก่อนจะแบบชาตามพวกเนี้ยแล้วก็คือแบบ
อืม
ปลายปลายนิ้วอะ
ปลายนิ้ว
ปลายนิ้วแล้วก็คือถ้าแบบ
อ๋อ
อืม
ลูบๆผิวมันจะแบบมันแป๊บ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 
มันมีความรู้สึกที่เหมือนไม่ใช่นิ้วตัวเองอะไรประมาณนั้นนะ
คล้ายๆเหน็บชาแต่มันแบบ
เออ
มันไม่ได้มันไม่ถึงขนาดคือเข้าไปสัมผัสโดนเนี่ยมันจะรู้สึกว่า
ครับ
แปล
อืม
เอ๊ะ
แปลเหรอ
มันมีเหมือนไฟฟ้าหรืออะไรแป๊บๆ
อืมอยู่ใช่ไหม
อ๋อเห
อืม
จะบอกเวลานั่งก็มีปัญหาเหมือนกัน
รอ
ใช่ตามปลายเท้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็
อื
นิ้วเท้า
จะชาใช่ไหม
ม
หรือขับรถอย่างเงี้ยนิ้วเท้าก็จะประมาณพวกนิ้วก้อยอะไรก็จะชา
ครับ อืมใช่อยากรู้แล้วคุยมาตั้งนานนะว่าเป็นยังไงมาลองทานกันดีกว่า
ค่ะ อืม โอเค
อืม
นะครับขอทานหน่อยนะเดี๋ยวให้พี่ตับเขาแนะนำว่า
ดีเลย ค่ะ
<laughs> ทานยังไงนะ
<laughs> เออ
ว่า ปิ้งนี่เลยครับโยเมชูมาอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับ
ค่ะรวดเร็วมาก
ครับเราอยากลองอะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เอาครับ
อืม
โอเคอ่ะมาชิมกันก่อนดีกว่า
ขออนุญาตนะเชียร์
นะครับ อ่ะชนหน่อย
กระดกทีเดียวหมดเลยฮือ
ไอ้ผมชอบกินไงอร่อยกลิ่นมันดีจริงๆอันเนี้ยอันนี้คือที่เขาให้มาพร้อมขวดใช่ไหมครับ20
ทานง่ายนะครับ ใช่ครับ
ซีซีหนึ่งครั้ง
20 ซีซี
กินยังไงครับปริมาณการกิน
ร้อนจริงอ่ะ
กินวันละ3 เวลา3 เวลา
สามมื้อ หลังก่อนอาหาร
ก่อนอาหารก็คือก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารกลางวัน
อ๋อโอเค ครับ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนนอน
อ่า ก่อนนอนใช่ไหม
พี่ตับกินครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
พอกินเข้าไปปุ๊บมันจะรู้สึกอุ่น
อืม
ตั้งแต่คอลงมาเรื่อยมาเรื่อยๆปุ๊บสัก
อืม
อืม
พักหนึ่งเลือดลมมันจะแบบดีขึ้น
อ๋อมันวิ่งได้ดีมันไหลเวียน
อืม
ใช่
ได้ดีขึ้นอืม
อะฮะประมาณนั้นแล้วก็คือถ้าเกิดทานก่อนอาหารอย่างเงี้ยปุ๊บ
ค่ะ
ทำให้เรากินข้าวได้เยอะขึ้น
อ๋อ
ทำให้แบบเหมือนเจริญอาหารขึ้นทำให้แบบอยากทานข้าว
ค่ะ
อื
อืม
อืม
อาการพวกชามือ โรคกระเพาะอะไรเงี้ยดีขึ้นบ้างไหมฮะ
ครั้งแรก
ยังไม่รู้สึก
ใช่มันต้องไปกินประมาณสัก2อาทิตย์ขึ้นไปแล้วอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยมันจะรู้สึกเฮ้ยดีขึ้นนะเราจะแบบ
ค่ะ
อืม
ไม่ค่อยแบบพะอืดพะอมเวลา
ครับ ทานข้าว
ทานข้าวหรือว่า
อื
ที่เขาเรียกโรคอะไร
ก่อนทานข้าว
ม
นะกรดไหลย้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรเงี้ย ถ้าประมาณนั้น
ค่ะเออ
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นละ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นละเพราะว่ารู้สึกเลือดลมไหลเวียนดีนอนหลับ
อืม
อืม
ได้ดี
นอนหลับได้ดีตื่นมาแล้ว
นะครับ
ค่ะ
ก็สดชื่นขึ้น
อ๋
อืม
หาย
ครับ
อกินมานานหรือยังคะ
เอามาตอนนี้ประมาณขวดที่7ที่8ได้แล้วครับ
โอ
อืมนะครั้บแสดงว่าติดใจ
เนาะ
ในรสชาติ
อืมแล้วก็รสชาติมันก็คือรสหวานรับประทานง่าย
อา อา
<laughs> อืม
ในความรู้สึกของพี่ตับเองนะครับคิดว่าอย่างเงี้ยมันเหมาะกับใครบ้าง
ครับ อ๋อเหมาะกับคนทุกคนได้เลยนะครับเพราะว่าคนที่แบบเป็น
ครับ อืม
โรคอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันทานได้หมด
อยากใช้ชีวิตแบบเดียวกันอย่างงี้ครับ
ใช่ แล้วถือว่าคนปกติทั่วไปที่แบบ
อืม
อืม
เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองแบบ อ่อนล้าหรือว่านอนดึก
ค่ะ
ครับ
ที่อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือทานแล้วมันก็ทำให้รู้สึกสุขภาพเราดีขึ้น
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ตับนะครับหรือว่าคุณทิติสรวิบูลย์เสกมากๆสำหรับความรู้ดีๆแล้วก็ประสบการณ์ดีๆจากเครื่องดื่มสมุนไพรโยเมชูครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะ โอ้
ครับผมเป็นยังไงครับผมวันนี้คุณผู้หญิงคนไหนที่ทำผมบ่อยๆและผมเสียนะครับมีทางออกแล้วครับผมสมุนไพรนาโนเวชสามารถช่วยคุณนกแล้วก็คุณผู้ชมได้เลยครับ
อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย ดีใจมากเลยเราจะได้ผมไม่ร่วงอีกต่อไปแล้วนะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอย่างที่คุณนัทบอกนะคะแล้วก็อย่างที่เราพูดคุยกันในรายการวันนี้ค่ะเรื่องนอนไม่หลับนะคะอาหารไม่ย่อยนะคะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดต่างๆที่มันไหลเวียนได้ไม่ดีเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ ครับ อืม ครับผม ครับ ครับ ชา มือเท้าชาเนี่ยนะครับสมุนไพรโยเมชูจะช่วยคุณผู้ชมได้เลยครับผม
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครั้งนี้ที่บุญถาวรเกษตรนวมินทร์ค่ะ
ครับ ใช่ครับใครที่อยากติดตามชมพวกเรากันต่อนะครับหาซื้อหนังสือใครไม่ป่วยยกมือขึ้นได้ที่ C1 Book ทุกสาขาเลยครับ
ค่ะหรือว่าติดตามใน YouTube ก็ได้นะคะดูรายการย้อนหลังค่ะ
ครับผม
search คำว่าใครไม่ป่วยยกมือขึ้นและก็พิมพ์ตอนที่คุณอยากจะชมค่ะ
ครับสัปดาห์หน้ามีอะไรติดตามชมท้ายรายการวันนี้ผมคุณนกแล้วก็ทีมงานใครไม่ป่วยยกมือขึ้นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หอคอยอาคารเฉลิมพระเกียรติเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับแล้วก็
ว่าแต่ว่าพามาไกลถึงขนาดนี้นี่วันนี้จะคุย
ครับ
insight เรื่องอะไรอะคุณ
ครับผมวันนี้เราจะ insight ในเรื่องของน้ำมันสกัดเย็นครับผม
น้ำมันสกัดเย็นเนี่ย
ครับ
ผู้ที่รู้จริงเนี่ยมีไม่กี่คนนะเอง
ใช่เลยครับแล้วเราก็เคยคุยกันในเรื่องของน้ำมันสกัดเย็นมาแล้วนะครับว่า
ค่ะ
มันดียังไงทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับวันนี้ต้องมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญเลยครับอยู่ข้างๆผมแล้วครับคุณรุตสุวรรณเสรีเกษมครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยค่ะตลอดทั้งเดือนนี้นะคะเราจะพูดคุย
ครับ
insight ในเรื่องของคุณประโยชน์ของน้ำมันสกัดเย็นทั้ง4ชนิดเลยค่ะ
ครับผมที่เรียกว่าซีออยครับ ทุกวันนี้เนี่ยคนไทยเป็นโรคเบาหวานกันเยอะไหมครับ
ทั้งผู้ป่วยนะครับ
ครับ
ที่อยู่ในระบบทั้งเด็กและผู้ใหญ่เองเนี่ย
ครับ ครับ
มีประมาณ 3 ล้านกว่าคน ประมาณ 15% นะครับ
ครับ
ของคนที่เป็นเบาหวาน
อือ
ครับ
นะครับ
ฮึ
มักจะเกิดบาดแผล แล้วผู้ป่วยประมาณเกือบ
อืม
25% เนี่ย
ค่ะ
ครับ
มักจะถูกตัดขา ในตัวไอซูลินเองนะครับอุดมไปด้วยสารเขาเรียกว่าเมตาบอไลต์ซึ่งประกอบไปด้วยเอนไซม์ต่างๆ
ครับ
นานาชนิดช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะครับช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเวลาเราเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปช่วยใน
อ๋อ ค่ะ
ครับ
การซ่อมแซมตรงนั้น
ความสุขใครไม่ป่วยยกมือขึ้น